ในเวลาที่เราทำงาน เรามีหน้าที่ทำงานเนาะ เราก็เอาสติไปอยู่กับงาน ไม่ต้องไปพุทโธหรอกดูลมมันก็จะทำให้เรา error นะเราจะคิดไม่ออกงั้นเราแยกส่วนเนาะพูดพูดแยกส่วนก็แล้วกันในขณะที่เราทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็เอาสติไปอยู่กับงาน ก็ทำงานไปแล้วก็เอาสติไปอยู่กับงานพอหยุดพักปุ๊บ เราก็มาดูลมรู้สึกลมเข้ารู้สึกลมออกอันนี้คือเป็นการพัก อันนี้คืออยู่ในระหว่างวันเนาะ พอ เรา เข้าระบบของการนั่งสมาธิหมายถึงอยู่ในรูปแบบก็ทำถูกแล้ว ก็ทำก็ทำต่อไปแต่ว่าเวลาทำงานก็คือให้ให้ให้ทำให้ทำแบบเนี้ยเอาสติไปอยู่กับงาน ถ้าเราเอาความรู้สึกมาอยู่กับลมเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำงานไม่ได้ไง มันจะหยุดคิดไปมันก็จะทำงานไม่ได้มันทำให้ error ได้นะ ถ้าทำงานกับเครื่องนี้มีสิทธิ์มือขาดได้ ส่วนที่อยู่ในรูปแบบที่พูดมาเมื่อกี้ก็ก็ก็ใช้ได้ก็ก็ทำต่อไป ทำไปเรื่อยๆให้มันเห็นจาก ความรู้สึกรู้นะอย่าเห็นจากความคิดนะ